สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สอง ได้จัดงานเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซิมโพเซียม ตามโครงการห้องเรียนคุณภาพภาษาอังกฤษ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนห้วยเม็กราชนุกูล ตามที่กระทรวงศึกษาได้มีนโยบายการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สอง เห็นความสำคัญและเพื่อสนองนโยบายดังกล่าว จึงได้กำหนดนโยบาย พี แอท ห้า คิว Model ด้านห้องเรียนคุณภาพ จึงได้ดำเนินงานโครงการห้องเรียนคุณภาพภาษาอังกฤษในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น ทั้ง เก้า ศูนย์พัฒนาคุณภาพภาษาอังกฤษ ดี คิว อี ซี ได้สรุปรายงานผลการดำเนินงานในรูปแบบเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซิมโพเซียม ระดับศูนย์ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนำผลงานตัวแทนทั้ง เก้า ศูนย์ มาร่วมแลกเปลี่ยนในระดับเขตพื้นที่การศึกษาในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น ณ โรงเรียนห้วยเม็กราชนุกูล โดยมีกิจกรรมในงานดังนี้ หนึ่ง การชมวิดีทัศน์ ผลงาน เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ห้องเรียนคุณภาพภาษาอังกฤษทั้ง เก้า ศูนย์เครือข่าย สอง นิทรรศการผลการดำเนินงานตามมาตรฐานห้องเรียนคุณภาพภาษาอังกฤษ สู่การปฏิบัติทั้ง สี่ ด้าน สาม กิจกรรมการแสดงบนเวที ผลงานครูนักเรียน การร้องเพลงสากล ลีลาศประกอบเพลงภาษาอังกฤษ สี่ กิจกรรมการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี ในการจัดกิจกรรมภาษาอังกฤษ เช่น สื่อไดเน็ต สื่อการเรียนการสอนออนไลน์ เป็นต้น ห้า นำเสนอเทคนิคการสอนภาษาอังกฤษในรูปแบบต่างๆ หก ละครสั้น สกิป และนิทานภาษาอังกฤษสำหรับเด็ก Storytelling เจ็ด สาธิตการใช้สื่อไดเน็ตจากทีมวิทยากร นอกจากนี้ครูนักเรียนจะได้นำเสนอประสบการณ์ผลงานการปฏิบัติในด้านการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ มาจากนิทรรศการการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ แล้วนำแนวทางไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนางานภาษาอังกฤษ รวมถึงการสร้างเครือข่ายแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี ด้านภาษาอังกฤษให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
White and red.
One more thing, and I want to show you.
If you happy and you know, and you ready, we want to show. If you happy and you know, you
Critical thinking, analytic and writing skills. Able to express based on subject. Able to practice.